ในขณะที่มนุษย์ได้ลงไปเหยียบบนพื้นผิวของดวงจันทร์ส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจยังดาวอังคารและมีรูปถ่ายของดวงดาวและกาแล็กซี่ใหม่ๆมากมายด้วยกล้องดาราศาสตร์แต่เมื่อพูดถึงทะเลที่เป็นพื้นที่ที่อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นของเผ่าพันธุ์เป็นส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของอารยธรรมมนุษย์เรากลับรู้จักท้องทะเลลึกน้อยมากและส่วนที่เรารู้จักหรือจินตนาการถึงบ่อยครั้งก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกลับความมืดความหนาวเย็นแรงดันมหาศาลสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้จักคือสิ่งที่กำลังรอเราอยู่ใต้มหาสมุทรแต่ด้วยความไม่รู้จักเหล่านี้เองกลับเป็นแรงดึงดูดที่พาให้คนอยากลงไปยังใต้ท้องทะเลหากอวกาศคืออนาคตท้องทะเลก็คืออดีตยุคดึกดำบรรพ์ของสรรพสิ่งทั้งปวงและมนุษย์เรากลับรู้จักความมืดมิดอันเวิ้งว้างนอกโลกกับมวลน้ำอันหนาวเหน็บไร้แสงอาทิตย์ได้ไม่มากไปกว่ากันเลยซึ่งเขตของมหาสมุทรนั้นแบ่งออกได้หลายแบบหนึ่งในวิธีแบ่งแบบแนวตั้งคือการใช้ pelagic zone ที่เป็นความลึกของใต้มหาสมุทรทั้งห้าชั้นจำแนกโดยลักษณะสภาพแวดล้อมของน้ำที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละชั้นไม่ว่าจะเป็นการมองจากชายหาดบนเรือหรือแม้แต่สายตาของนักประดาน้ำทำให้ส่วนมากเรามักมองได้ไม่ลึกนักเนื่องจากข้อจำกัดของร่างกายมนุษย์และเทคโนโลยีที่ยังเหลือพื้นที่ในการพัฒนาอีกมากมายการสำรวจมหาสมุทรจึงเกิดขึ้นอย่างมีข้อจำกัดแล้วเท่าที่พอรู้จักได้ในขณะนี้มีอะไรบ้างที่กำลังรอเราอยู่ใต้ท้องทะเลลึกในแต่ละชั้นของมหาสมุทร Epipelagic Zone คือชั้นความลึกที่เริ่มนับจากผิวน้ำลงไปอีก สองร้อย เมตร ลักษณะสำคัญคือเป็นชั้นเดียวที่แสงอาทิตย์และสายลมไปถึง ซึ่งคือที่มาของชื่อเล่นว่า Sunlight Zone การที่แสงอาทิตย์ไปถึงก็หมายความว่าเป็นชั้นที่อุดมสมบูรณ์ในแง่ของอาหารและอากาศหายใจ เนื่องจากเป็นชั้นที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเป็นที่ที่มีสัตว์ทะเลอาศัยอยู่มากที่สุด ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ที่นี่ชั้นถัดไปคือ Mesopelagic Zone ซึ่งในบางครั้งก็เรียกแดนสนธยานี้ว่า Twilight มีความลึกราว สองร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพัน เมตรจากผิวน้ำ และมีแสงสว่างไปถึงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำให้สัตว์น้ำหลายๆชนิดในชั้นนี้มีลักษณะเรืองแสง นอกจากนั้นสัตว์หลายชนิดในชั้นนี้ยังว่ายน้ำขึ้นไปยังชั้นบนเพื่อหาอาหารในยามค่ำคืน และด้วยความมืดปลาจึงมีตาที่โตกว่าปกติเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นหากเรานำตึกที่สูงที่สุดในโลกณขนาดนี้อย่างตึกเบิร์จคาลิฟาที่สูง แปดร้อยสามสิบ เมตรกลับลงมาด้านล่าง ความสูงของตึกนี้จะมีความลึกอยู่เพียงเขตนี้เท่านั้น ซึ่งถือเป็นการเปรียบเทียบระดับได้ดี ที่ทำให้เราได้รู้ว่ามหาสมุทรนั้นลึกเพียงใด และด้านล่างของ Mesopelagic Zone คือ Bathypelagic Zone ดินแดนที่แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องมาถึงชั้นนี้ เพราะมีความลึกตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง สี่พัน เมตรจากผิวน้ำ ซึ่งเราเรียกมันว่า Midnight Zone และเพราะว่าเป็นดินแดนที่ไร้แสง จึงส่งผลให้อุณหภูมิของชั้นความลึกนี้คงที่ โดยในแง่ของสิ่งมีชีวิตเมื่อไร้แสงอาหารก็น้อยตามมา เพราะฉะนั้นสัตว์น้ำในชั้นนี้จึงมีระบบเมตาบอลิซึมที่ทำงานช้าเพื่อประหยัดพลังงาน และชั้นความลึก Bathypelagic Zone ยังเป็นชั้นที่คุณสามารถเยี่ยมชมซากเรือไททานิกที่ต้องลงมายังเขตความลึกที่ราวๆ สามพันแปดร้อย เมตรจากเขตพื้นผิวน้ำทะเล และจุดที่ลึกและมืดที่สุดของมหาสมุทรคือก้นของมหาสมุทรซึ่งทอดยาวตั้งแต่ท้องมหาสมุทรไปจนถึงก้นของมหาสมุทรซึ่งเรียกว่า Abyssopelagic Zone ซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกับ Midnight Zone ด้วยความลึกที่ สามพันหนึ่งร้อย ถึง หกพัน เมตรจากผิวน้ำ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในเขตนี้จึงต้องปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่หฤโหด ทั้งอุณหภูมิที่ต่ำ แรงดันที่สูง อาหารและออกซิเจนอันน้อยนิด ทำให้หน้าตาของพวกมัน บางก็ไร้ดวงตาและปาก ผิวลื่นและโปร่งใส พร้อมทั้งยังมีฟันที่แหลมคม ซึ่งหนึ่งในแหล่งอาหารที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตในชั้นนี้ คือซากศพของสิ่งมีชีวิตที่ร่วงหล่นมาจากชั้นบน และชั้นสุดท้ายคือ Hadopelagic Zone ซึ่งในปัจจุบันเขตนี้คือเขตที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร ซึ่งมีความลึกอยู่ที่ หกพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรจากผิวน้ำ ซึ่งเป็นชั้นที่เจาะลึกลงไปจากก้นมหาสมุทรอีกที ทำให้ความลึกดังกล่าวมาพร้อมกับแรงดันที่หนาแน่นถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่าจากบนบก อย่างเช่นบริเวณร่องลึกมาเรียนา ณ บริเวณนี้จะมีแรงดันของน้ำที่มีน้ำหนักเทียบเท่ากับเครื่องบิน ห้าสิบ ลำซ้อนทับกันอยู่ ซึ่งในสภาพที่โหดร้ายเช่นนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่ายังคงมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ได้ นั่นคือสายพันธุ์ปลา snailfish สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดในโลกที่มนุษย์เราได้พบเจอ ณ บริเวณร่องลึกของก้นมหาสมุทรอิซุโอกาซาวาระทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ด้วยความลึก แปดพันสามร้อยสามสิบหก เมตร นั่นคือสปีชีส์ของสายพันธุ์ปลา snailfish ประเภทซูโดเรพาลิส ซึ่งทำลายสถิติของปลามาเรนา snailfish ที่พบอาศัยอยู่บริเวณร่องลึกมาเรียนา ณ ความลึกที่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร นักวิทยาศาสตร์ที่นำการสำรวจระบุว่าปลา snailfish ชนิดนี้ อาศัยอยู่ในจุดที่แทบจะลึกที่สุดเท่าที่ปลาตัวใดจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ และด้วยสิ่งนี้จึงทำให้การสำรวจใต้ทะเลลึกนั้นมีความอันตรายและยากลำบากไม่แพ้กับการสำรวจอวกาศ